เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
กองปราบปรามออกหมายเรียกภรรยาบรรยินสอบ เก้า กรกฎาคมนี้รอสอบเส้นทางทางการเงินก่อนเข้าแจ้งความในเรือนจำสัปดาห์หน้า พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าการสืบสวนคดีแผนชิงตัวพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จำเลยในคดีร่วมกันอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะว่าขณะนี้คณะพนักงานสอบสวนยังคงรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆทั้งเรื่องเอกสารทางการเงินที่มีการโอนให้บุคคลที่เกี่ยวข้องซึ่งในส่วนของพยานในการสอบปากคำมีการสอบปากคำไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปากทางนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกนางวราพรตั้งภากรภรรยาของพันตำรวจโทบรรยินมาให้ข้อมูลในฐานะพยานในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้โดยจะมีการสอบถามในประเด็นที่เกี่ยวข้องซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้โดยรองผู้บังคับการกองปราบปรามระบุว่าหลังจากได้พยานหลักฐานทั้งเรื่องของเอกสารและจากพยานบุคคลแล้วก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการเข้าแจ้งข้อกล่าวหากับพันตำรวจโทบรรยินในเรือนจำได้ ต่อกันที่ธกสจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรรวม สอง เดือนแตะ เจ็ดจุดสามห้า หมื่นล้านบาทครอบคลุม เจ็ดจุดสาม ล้านราย นายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท สาม เดือนข้อมูลณวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามฐานข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีเกษตรกรผ่านเกณฑ์รับเงินโดยล่าสุดการจ่ายเงินเยียวยาให้เกษตรกร สอง เดือนวงเงินรวม เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทโดยมีเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยากว่า เจ็ดล้านสามแสนแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ราย อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาการเบิกจ่ายวงเงินจากสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.ไม่มีปัญหาติดขัดแต่อย่างใดรวมทั้งธนาคารก็ยังสามารถจ่ายเงินได้วันละประมาณ หนึ่ง ล้านรายโดยการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรทั้งหมดได้ครอบคลุมทุกรายก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นก่อนกรกฎาคมนี้ ปิดท้ายกันที่รองนายกจุรินทร์สั่งพาณิชย์จังหวัดทำงานเชิงรุกดูแลราคาพืชผลผลิตทางการเกษตรในช่วงนี้หาช่องทางระบายออกทันทีหากล้นตลาดติดตามรายละเอียดกับคุณขวัญใจนวลจันทร์ค่ะ
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า จากการติดตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตสี่และห้า ซึ่งเป็นการนำสินค้าใน หก หมวดสำคัญที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาลดราคา ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก โดยย้ำว่ากระทรวงพาณิชย์จะร่วมกับภาคเอกชนลดราคาสินค้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้พาณิชย์จังหวัด หากพื้นที่ใดมีปัญหาด้านราคาสินค้าจากผลผลิตล้นตลาด หรือสินค้าขาดแคลน ให้พาณิชย์ประสานจังหวัดทำงานร่วมกับภาคเอกชนเกษตรกรผู้ผลิตในการระบายสินค้ากระจายไปยังพื้นที่อื่นๆที่มีความต้องการทันที โดยล่าสุดใช้กับสินค้าปลากระพงจังหวัดสงขลาที่ไม่สามารถขายสินค้าได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ร้านอาหารภัตตาคารงดรับซื้อ เพราะต้องปิดกิจการชั่วคราว ขวัญใจนวลจันทร์ ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN